เผ็ดเผ็ดเผ็ดแล้วเนาะ
เอาโลด
แมน
โอ้ขี้เล็กน้ำลายโผ
แม่
แมน
ตองออกติ
โทรศัพท์แม่อยู่ไส
ของโทรศัพท์แม่ค่ะต้องออกเขาท่านในปรุงจะว่าหนู
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เออ เออเออ ต้องออกเลยเด้อ มันยังสิใส่กะทิมะพร้าวอีกเด้
มันมีหาอัน
เห็นแล้วเขาเปิดอะไร
ไปป้าเนี่ย
ได้แล้วกันเลย
เปิดแล้ว
เออ
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สองสี่หกหกอัน
อยู่ในครัวคือเก่าเลยจ้าบัดนี้เฮาก็สิเฮ็ด
เออ เอาไปเลย
ส้มตำกินกันเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยเฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ด
เอาไปป้าเนี่ยตรวจได้เอาใส่ออกออกสบาย
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยแล้วก็สิกินส้มตำกันบัดนี้
เอาไปจับให้ลูกแล้วแห้งออกสบายงามเด้
อัน
อ๋อมันห่อ
ฝีมือข่อยเองเด้อพี่น้องส้มตำนะ
บ่น้ำไปคู่เรื่องที่ประจำพุงอ่ะ
ส้มนัวหวาน
ไปตั้งไว้เลยนะ
เออ บ่เอาหนู
เออเอาหมกดำเออเอาในด่างแฮละเอียดเอาน้ำทางเนี่ย
ตอกน้ำหา
โอ้ย ลืมเห็นน้ำตาลแบบนี้เนาะ
เนี่ยไปเอาหมกดำมาต้มได้ไหม
นาวเด้บัดนี้เนาะ นาว เห็นใส่แบบๆเลยนะเออนี่เด้นี่นี่นี่เห็นแล้ว ตำบักหุ่ง
แค่ยัง
โอ้ยเกือบ
แค่ยังนี่ฮะ
แก้ง่วงก่อน
ตื่นเสร็จรถ
ดำมาต้ม
เออก็ได้สั่งเขาก็หาหมออยู่
เวทค่ะเอาหมอตัวนี้ก็ได้เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเจ้าหน่อยอ่าเอาออกสีต้มหวานตัวนั้น
ส่วนแล้ว หุ่งมันเขาไว้เป็น แซ่บเนาะ น้อยๆน้อยๆก็ดอก
เห็นที่ ต้องมาสืบมันอยู่ เหลือกตัวได้สิเซ ต้องมาเหี่ยว ตัวน้อย ตัวใหญ่ก็สิบ่แซ่บ
นี่คือเลิศเลย
ต้มแล้วเอาทานใส่ในเด้อบ่แม่นสิต้มซื่อๆเด้อนี่เด้อบ่สุกได้
เออมักเล่นนี่ก็มีเนาะสีนี่เนาะ
ล่าแล้วบ่ลูก
มันเป็นโนบ่ได้มี
ชอบมิ้นน่ะบ่ล่ะ
ราชนีสีใหม่
โอ้ยยังมีแซ่บอยู่ลูกไปล้างที่นอกคนที่สิน้ำผงมาอีก เตรียมฟ้ามันทำแล้วนำมันนั้น
พี่น้อง
เอาแล้วมาหาบ่เห็น
อยู่ที่โลกแต่มันบ่มีเรื่องนี้
มันบ่แม่นตัวนี้บุฟเฟ่
มันก็ มันก็คือเด้อพี่น้องเด้อ
หาอยู่ใส่
หกบุฟเฟ่
เรียนมุกคือกัน
ใส่หมูไข่
โอ้ยอันนี้นึง
เอาออกมาหิวเก็บออกมา
หลายหมากนั่นแหละมันจังนัว
ข้าวเม็ดละบ่ทอ
เลยให้เขาเตรียม
ได้เรื่องเนาะน้องทองเนี่ยเนาะ
เอาเขาไปสืบไก่เขาสืบสู่มาหนักเลย
พักยังได้ละ
บอพวกสู่เขาบ่บดได้ค่ะบดได้พักยังสองถุงเออ
ออกจากสาม
เอาสมุนไพรสื่อทำหนัก สื่อสิบโล
ก็เกี่ยวแขกมากิน
มักนาว
ทีนี้ว่ามันตัวไรมันเต็มมาออกน้ำเลือทองเด้อดู มันสิขี้เดียดกินบ่ลูก
ไปแล้วย่างไปแล้วจะหน่อยบอกมัน
มัดมัดมัดเอาไปทีมผุนอัน
เรียกอะไรวะนี่ คือมาต้มเลย
บ่ได้ไปพูดถึง
แค่แบบบ่จ้ะ
อันนั้นเบิ้งหาทงโลมาให้เลยเบิ้งอันนึงตัก
มาตู้เย็นต่
เอามาให้ รักไว้ใช้บ้าง เรื่องยากพอ
น้ำลายใส่ได้เลย หมูคน
น้ำหวานเด้อเด้อ
มามามา
เอายังท่านได้แล้วท่านใส่กะทิเด้ ตั้งไว้ซื่อๆ
มาถ่าได้ลูกเลยถึงแล้วได้นี่
น่าจะเอากะทิ
แล้วได้มากินได้ ก็เห็นว่าหลายแล้วมากินน้ำก่อยเลย กิน กินปุ่นน้ำเนาะ
เฮ้ย แอบไปตู้เย็นมาให้เลยไหม
เอาปุ่นน้ำพี่น้อง
ทงเดียวที่ทงเดียวนี่พี่กัน
แซ่บค่ะว่ะ ต้องเห็ดหลายกระบอกเนาะ
หมอตัวนี้เอาไว้อันนั้นเอาไว้เก็บเย็น
หลายหลายกระบอกแซ่บ เอาตรงไปใส่เย็นไว้มันจะกรอบๆเนาะ ปรุงแล้วอ่ะ อ่ะชิมหมดเลย
เฮ็ดให้สวรรค์
เอานุ่นชิมดู
ไป
จ้า
อันนั้นมันของไม่ไหนใจหน่อยนึง
เป็นจังได้เป็นจังได้ ขาดยัง เนาะ น้ำบอก
แซ่บเลยนะ
ตั้งกล่องตั้ง
อืม
หมดหมดเลย อ๋อ
กินหน่อย
หมดเลย
กินหน่อยกินหน่อยมาก
แซ่บครับ แล้ว เดี๋ยวมากินกันบัด
อืม
มามาได้แล้วเลยพี่น้อง
ตีพักกับปุ่นได้เนี่ย กับปุ่น กับปุ่นใช้ยังมาใส่เลย
ล่าบ่ได้ล่า มาคุณอยากนะมา
ย่างยังไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ถูกใช่บ่
เหยื่อบอก
แล้วเหยื่อ
ก็เย็นแวบๆไม่ถูกไม่สี่ใช่เลย
เหยื่อก็ใส่เดี๋ยวใส่บุฟเฟ่เอาเนาะ
อืม
เหยื่อใส่บุฟเฟ่เอา เหยื่ออันเดียวอ่ะ
มาแม่อาติมกินตำหุ่งน้ำข่อย
อันนั้นคือบ่เห็นเอา
แต่ถุงไว้จะมี
มามา
ผักบงห้องงามบ่งามปะหน่อย
บ่ ถุงไว้ตัวหนึ่งหอยจะมีบ่เอามาใส่เหยื่อ
นี่เม็ดนั่น
เออไปล้างมาก่อน
ไว้บ่
ผักบงชุกงามเลยโอ้ย
ไปปุ่นไปหา
ได้หรือบ่
แล้วแล้วมา
เด้น้อง
มามา
ในกระโตก
กินน้อง
มา
จะนะเอ้ยเนยหอยอยู่หาเด้อเอามาโหลดเอาไปตองใส่แล้วก็เอาเนื้อใส่
น้อง เฮ้ยหนู
อืมผักบงห้องชุกงาม
มันแห้งๆแล้วก็ปรุงเลยด้วย
เออ
มันเป็นซอสปลาโอ้ยเด้
เอาตัวนี้ก็ได้ เออเออได้แล้วนี่
สองอันนี่เด้ไอ้คนละส่วนบอกเลยไอ้คนละส่วนนะเนาะ
เนื้อบ่เออใส่สองบอล
เออ ของข้าวว่ามันคนละส่วนที่มันจะบ่ถึงกันมันจะบ่ถึงเออเอาไปล้างก่อนนะล้างล้างให้ถึงกัน
กระเด้า มันจะหมด อะไรกะ
แกงเฮ็ดเดี๋ยวแกงเด้อเฮ็ดตัวตัวได้มาแล้วบ่ขะเบื่อ
โอ้ยประสานหา
นี่มาแต่เออ เออ มาแต่กะ
เจ้าและแกมันจะแสบ
เม็ด น้ำมันไหลเถื่อโพด
เออ
ขะเบื่อมีแนวบดแนวหยังแต่ว่า
เรื่องของเรื่อง
ฮะ
แนวบด
อันนี้ก็เบื่อบายอยู่นี่เขา
บดมีบ่แนวบด
นี่จะปันเอาเด้อ
เออปั้นนั่นแหละอันนี้ปั้นมาแล้วก็ปั้นมะเขือกับผักเทียมแน่สิไปใส่เจียวหวาน
อืม
โตเจ้า
ปั้นผักเทียมกับมะเขือ
ล่างลงนั่งล่ะ
เสิร์ฟอันนั้นน่ะแม่ตั้งแล้วแม่ของตำมะฮุงจ้ะ
ท้องล่างลงลูกล่างลูก น้องท้องก็ล่างถ้วยล่างบวงมามาบัดนี้มา
แตงน่ะแม่
ไม่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าไปแม่
ท้องมากินบ่ท้อง
แล้วน่ะนำไล่สะก่อน
ดิ
มามา
มาก่อนก็ได้มามา
อ่าผักบงคอยซื้อแต่มันแสบนะผักบง
ล้างไฟมันได้นะไปล้างสวยมาไปล้าง
มาล่างไว้แล้วแต่เนาะ
เออแม่เขาเซิร์ฟตำมะฮุงเด็ดเลยสลัดแน่ยังแน่
จะไม่นานใส่เนื้อกับ
มามา
โอ้ออกคลิปบ่นี่
ออกคลิปไปอาติมเอ้ย้
โอ ตายแล้วขออนุญาตบาดข้ามแสบแห้ง
สบายดี เอฟ ซี ไปในตัวพวกเจ้า
ห้ามเมตรเลย
เบิ่งเบิ่งกล้องเลย
สบายดีเด้อแซ่บนะตำมะฮุงไม่หน่อย
ยูทูบ เออ แมน
อืม
กินไปเลย
ไม่อยากคนเลย
รู้แสบตำบักหุ่งไปหน่อยเนาะ
แซ่บบ่
ไม่ใช่เหรอขอคันไหมแม่
เดี๋ยวก็จะยืนกิน นั่งนี่แค่นั่งรถ
บอก
เออนั่นนี่แล้วมันจากบางไปเลยนั่ง
ผักกระเดาห้าม
เออมันเห็นผัก
เหรอ
ผักกระเดา
มาไอ้คันมา
ตัก
บอไม่เดียวมันเจ๊
นี่มันแซ่บหลายคน
ที่มึงเล่นอยู่นี่นี่บ่ เล่นหน่อยฮะ บริพ่อรอกเนี่ย
พ่อก็ไปซื้อเด้อจิกกันเดี๋ยวนะ
เออโลนึงห้าพันก็ได้เลย
ซื้อมาเฮ็ดแก้วนะ
หนู ลากพุกนี่ให้สิเด้อลากเอาเบิดเอากินแดงเอาไปนอกเออลากพุกดังทั้งไหน นี่พุกสองพุกเลยเด้ออำตาลใส่เต็มโลดสองพุกเลย เออพุกนอก
นั่นเหรอ
ตัวนี้เนาะ บางนั้นเยี่ยมได้ไปอเมริกาคนนั้น
ลี่กล้องลี่กล้อง
เอาเนี่ยละวัน
ไปอเมริกาเด้อเด้อ
ให้ไม่เลยวันนี่เลยเหรอ
มันเก็บผักกัน
อายุ
ผักกันเม็ดเนาะ ผักกันเม็ดยังไม่ตัว
ก็ออกจานมาทีละ
แซ่บ
เจ๊น่าอะไรลูกจะกดล่ะ นี่น่ายังจะเข้าไปลองอ่ะ เนี่ย สองคน ที่ห้องเลย หมอ อยู่บ้านค่ะ
น้ำบ้านใหม่เดี๋ยวพ่อจ๊ะ
ได้กับช่วยมาทำกันเนาะ
ข้าวบุ๋มเนี่ยค่ะ ไปเห็นหัวสื่อแล้วเขามากิน
เนี่ยห้องตำสอง
สะอาดที่
จ้าเนี่ยอันนี้มันเกิดอยู่ในหน้าว่าเด็กเกิดอยู่ในหน้าหรอก เดี๋ยวมันเหลืออยู่กับเลิน เนี่ยนี่เนาะเป็นกำหนามันสิอบอวบ
ท้องมัน
มันเป็นยาพันแดง
ก็เดี๋ยวนี้ท้องบุฟเฟ่ต์อะไรน้องมันด่างเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียไปตาย
แล้วหรอบอก
ก็พูดใช่หมอแล้วเออถือเก่ง ไอ้ท้องหมอก็ตาย ฮะหมอเลี้ยงสิพ่อก็จะพ่อในหมอหนึ่งค่ะมันคนมันคนมันนานหมดพ่อกันนะ
ล่างด้วยนี่โดด
ทีนี้มันละหมอก็เอาหมอนี่เดียวเนี่ยบุฟเฟ่ต์ไว้
อยู่เรื่อยเนิ่นถามทุกเด็กเลย
เออเอาทานก็ย่ำไม่ทานง่าย
แม่ครัวหิวเขา
หน้าครัวหิวเขาท้องหมอเลยพอคนดู ท้องหมอหนังหมอหิวเข้าหัวก็ดีเป็นหมอบุฟเฟ่ต์ ฟ้าเห็นไหม
เอาจะได้ไม่กินกินกาผักก่อน
บ่ฟ้าอะไร
คนเฒ่ากิน
บ่ฟ้าอะไรที่ด่างเอาเบิดบ่ฟ้าอะไรดอก แต่แกงสอง
อันนี้ใส่
แต่แกงสองหม้อโล
เล่นกับยะ
โอ้แรงสั่งมาเดินเสียเนาะ
แกงจองไงอยู่เฮาอยู่สองสองอันนี่แต่โดน เรื่องน้อมแล้วก็แดน้อมโอ้หนู
มันกรอบมันหลายแซ่บ สองหางกินไปแซ่บเลย ไปกินไปแซ่บ
นี่เราจองมาสองอันจองไงเฮาโลด จองไงเฮาหลายอยู่ดอก
อืม
ก็ตักเอาโลด
ปล่อยพันตำบักหุ่งเหรอ
นิวอ่านหนังแล้วแม่จองอย่างนิว
แม่นเลย สั่งปลาผมเนาะ
ฮะ ล่างจอที่พ่อเออล่างจอล่างจอเนี้ยป้าเนี่ย
โอ้ยที่มันใส่ได้ปลาอยู่เลยเด้
เดี๋ยวนึงจับ
เพื่อเขาแซ่บมันเนาะ
ออกที่ตรงที่
ก็ต้องคือ
เอาเนี่ย
เจ้าอันเลย
โอ้ย
ไปเรือเอามาจะได้จะได้บ่มีเอามาเลย
ตรงนี้กันเนี่ย
เรียนกับมีจะมา
เด็บมันสดมันบก
ว่ามันบกจะหน่อยสิทอดปลากับทอดจีน
ดังไฟท้องกินเลยหนึ่งเขาเด้อสามโมงหนึ่งเลยโดด แต่แขกมากนี่สองโมงสองโมง
เริ่มเลยแล้ว
เออ
หนึ่งเลยหมดแล้วอืม
เออเริ่มเลยแล้วนะ
เริ่มหนึ่งเลยหมดเลยเนาะ
ตัวมาก่อนเลย
น้ำไปหนึ่งเขาเลยพี่น้อง
ใครได้จะไม่นอนเนาะ
ได้ยินอยู่ว่าท้องท้องเยอะกล้องเขามาใกล้ๆไง มันบ่ได้ยินแบบนี้มันเห็น เห็นหน้าคัก
ค่ะค่ะ
อายกล่องบ่
เออหนึ่งได้เว้ยหนึ่งเต็มซึ่งแล้วมาพ่อกันหนึ่งไม่อีกเขาเคยกินเขากินน้ำเดี๋ยวกินกับตัวนี้
คนเงินกับเรา
ได้ถาดเดียวหนึ่ง ในกระถาดได้แล้วป่ะ
มาผู้ชาย เฮ้ย ยายอยู่
จำ มามา
ลองมาแต่
ข้างหลังแม่ง เฮ้ยน้องหายไปคนละเครื่อง
ฮะ
มันเอา อะไร ยังวะหมูน้ำค่ะต้องกูจะไปซื้อเครื่องก็ใส่นี่ ที่บอกเขาว่ามาซื้อนี่มาใส่นี่ ไปซื้อบักเด่นบักหน้าซื้อดีกว่าใช่ปะ
พอแล้วหมกน้ำ
มีบอกอันนี้
เออบักกอกเนาะ
มีก่อยที่ไหน ฮะเออมันมีก่อยมีหลัก
บ่บ่มีมีแต่มืออื่นถูกกอดก่อยงัวสีงัว
ผมแบบเลยใจเหรอ
บ่ว่าสกอด
มาเปียบเหรอ
กอดบักกอกเด้เทสี่
ก่อยก็ใส่หลังที่หันเลย
แม่นบ่
ว่าหน้า
น้ำก็ยังไม่ได้ล้าง
ว่าอะไรแล้วคอยสิดัง
เออเออบ่ใส่ให้ซื้อ
พอตัวใหญ่ขึ้น
พอมีหน้ามากบ่
มามามาบ่อีนางกับมาอะไรก็ได้มาให้บัตรกับให้เนาะ
เนาะ
บ่แม่นบ่เซิร์เซิร์ทั้งยาทั้งหยังเซิร์บ่อีนาบัตรก็ให้
หลายคนกินกันแซ่บ
ค่อยบ่ยาผม
ตาถ้าดุนเอาเข้ามาแล้วว่าเอาเข้ามาทิ่มนี้ก็ ห้าสิบเข้าอยู่
เออ
กินกิน ล่างแล้วตัวนี้บ่
ผ่าขาวเขาตากกันเด้อหนูผ่าขาวอยู่ตากกันดึงเขาเอาเจ้าคุ้มเขาเด้อ
งอมเด่น
นี่น้ำมันขยะกระตักกินด้วยค่ะ เออแต่บุฟเฟ่ต์ทำต่างหากตรงนี้สองหมอด้วยดาวเด้ออันหมอหนึ่งอันน้ำมันหมอหนึ่งน้ำเมียต่างหากเลย โอ้บุฟเฟ่ต์ลาแม่กินข้าวเขาเนี่ยล่ะ ต้องกินยังแม่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
น้ำถึงแดดก็ได้
เออ
ยืนเอ้านี่ลาน้ำมันหนากินว่าน้ำมัน นี่น้ำมันก็มีด่ะ
พี่มานั่งข้างพี่ก็ได้พี่
โอ้ยเดียวอันนี้ก็พอ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาทางนั้นกันแล้วก็มาเบิ่งน้องทองเพิ่น ล้างถ้วยล้างบ่วงเฮ็ดเวียกกับน้องธัญญาคนงาม อืม เมียนถ้วยเมียนบ่วง จัดแจงที่หนึ่งเข้าอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคนเลยเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องสุขุสุขคนพอกันคลิปใหม่จ้า